สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ก็หน้ามืดแล้วรัฐบาลไร้ทางออกช่วยชาวไร่อ้อยบีบโรงงานน้ำตาลจ่ายสองบาทต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ รัฐบาลหาทางเซฟเงินงบกลาง แปดพัน ล้านบาทตั้งยันยงประธานคณะทำงานหารือโรงงานจ่อดึงส่วนต่างกำไรใส่กองทุนอ้อยลดการเผาอ้อยสองบาทต่อกิโลกรัมแทนการใช้งบกลางหลังครม.ไม่ให้เก็บจากผู้บริโภคโรงงานค้านเก็บสองบาทเฉือนไป ห้าพัน ล้านแทบจะไม่เหลือมาร์จิ้นเลยนั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายที่อยู่ในระบบตลาดเสรีมานับตั้งแต่มีการลอยตัวราคาน้ำตาลในประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต้องมาถูกภาครัฐควบคุมอย่างเข้มงวดหลังกระทรวงพาณิชย์ออกมาตรการควบคุมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ทั้งระบบเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศควบคุมราคาน้ำตาลหน้าโรงงานเป็นครั้งแรกโดยใช้อำนาจพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเพื่อกำหนดให้น้ำตาลทรายขาวอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเก้า บาทและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์อยู่ที่ ยี่สิบ บาทซึ่งปกติที่กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นผู้ประกาศราคาหน้าโรงงานตามพรบอ้อยและน้ำตาลทรายนั่นเองครับรวมทั้งได้ออกประกาศควบคุมการขายปลีกราคาน้ำตาลในประเทศโดยน้ำตาลทรายขาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทและกำหนดมาตรการควบคุมส่งออกน้ำตาลซึ่งการส่งออกน้ำตาลเกินหนึ่งตันจะต้องขออนุญาตนั่นเองครับนอกจากนี้คณะรัฐมนตรีรับทราบแนวทางการพิจารณาวงเงินชดเชยการตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากการเผาอ้อย แปดพัน ล้านบาทแต่หลังจากนั้นโรงงานน้ำตาลและชาวไร่อ้อยได้เข้าชี้แจงกับกระทรวงพาณิชย์เพื่อนำข้อเสนอข้อมูลอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลและทำให้รัฐบาลยอมตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อหาแนวทางดูแลชาวไร่อ้อยให้ได้รับประโยชน์จากราคาน้ำตาลในตลาดโลกที่สูงขึ้นนั่นเองครับ ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ได้ยอมให้มีการปรับราคาน้ำตาลหน้าโรงงานขึ้นสองบาทเพื่อให้ชาวไร่อ้อยมีรายได้เพิ่มขึ้นจากระบบแบ่งปันผลประโยชน์ เจ็ดสิบ สามสิบ ส่วนการตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เห็นว่าไม่ควรเป็นภาระของผู้บริโภคน้ำตาลที่ต้องจ่ายส่วนนี้จึงต้องยอมให้ปรับราคาเพียงสองบาทเท่านั้นเองครับ ตอนนี้ก็ได้เข้าไปหารือโรงงานจ่ายเงินเข้ากองทุนสองบาทแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่ารัฐบาลต้องตัดสินใจแน่ ทางการหาเงินมาใส่กองทุนสิ่งแวดล้อมเพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรเผาอ้อยซึ่งจะเกิดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเดิมนั้นมีข้อเสนอจากคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายให้ขึ้นราคาน้ำตาลเพิ่มอีกสองบาทแต่ครม.ไม่เห็นด้วยในแนวทางแนวทางนี้และมีข้อเสนอให้รัฐบาลจัดงบประมาณ แปดพัน ล้านบาทเพื่อดำเนินการในส่วนนี้ทั้งนี้ครม.มอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะที่กำกับสน.หาแนวทางที่เหมาะสมในการว่าจะนำเงินจากส่วนใดให้กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายเพื่อไม่ให้กระทบผู้บริโภคมากขึ้นโดยรัฐบาลมองว่าการปรับราคาน้ำตาลขึ้นสองบาทเป็นภาระต่อผู้บริโภคมากอยู่แล้วและหากจะหาเงินมาใส่กองทุนอ้อยเพื่อลดเผาอ้อยจึงไม่ควรผลักภาระนี้ให้ผู้บริโภคนั่นเองครับดังนั้นจึงตั้งคณะทำงานบริหารความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลเพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมโดยมีนายยรรยงพวงราชที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อหารือให้โรงงานผลิตน้ำตาลเป็นผู้รับภาระในส่วนที่จะเอาเงินใส่กองทุนสิ่งแวดล้อมนั่นเองก็คือเงินตัดอ้อยสดนั่นเองเพราะโรงงานเป็นผู้รับผลผลิตจากชาวไร่มาแปรรูปเป็นน้ำตาลขณะที่ราคาขายปลีกและส่งออกปรับเพิ่มขึ้นมากจึงนำ ไร จึงนำไรมาใส่กองทุนอ้อยได้โดยไม่กระทบต่อผู้บริโภคซึ่งกำลังหาข้อสรุปนั่นเองครับนายภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า รัฐบาลกำหนดให้ขึ้นราคาน้ำตาลให้เพียงสองบาทซึ่งส่วนที่ช่วยเหลือต้นทุนของชาวไร่อ้อยเท่านั้นส่วนแนวทางการขึ้นราคาอีกสองบาทเพื่อสมทบเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาลเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องรัฐบาลไม่เห็นด้วยและได้สั่งให้สน.หาแนวทางที่เหมาะสมมาเสนอครม.ต่อไปส่วนประเด็นที่จะให้โรงงานน้ำตาลเป็นผู้รับภาระจน เหมาะสมหรือไม่นั้นนายภูมิธรรมกล่าวว่ายังตอบไม่ได้ในขณะนี้ต้องดูข้อเสนอของหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายเช่นเดียวกับการใช้งบประมาณเข้ามาเติมในกองทุนอ้อยและน้ำตาลซึ่งต้องดูข้อเสนอที่มาก่อนว่าเป็นอย่างไรน้ำตาลขึ้นขึ้นสองบาทตอนนี้ก็โอเคแล้วส่วนที่เหลืออีกสองบาทที่จะมาจัดการฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะไม่ขึ้นแต่ให้ไปดูว่าจะทำอย่างไรเพราะเรื่องนี้ผู้บริโภคจะไม่ต้องรับผิดชอบนายภูมิธรรมได้กล่าวย้ำไว้เช่นนี้นั่นเองครับ มาดูภาคฝั่งทางโรงงานน้ำตาลก็ค้านเก็บสองบาทแหล่งข่าวจาก กลุ่มอุตสาหกรรมน้ำตาลและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทกล่าวว่าอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายแตกต่างจากอุตสาหกรรมอื่นเพราะเป็นระบบแบ่งปันผลประโยชน์ ระหว่างโรงงานเป็นสัดส่วน สามสิบ และชาวไร่ชาวไร่อ้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นค่าใช้จ่ายอื่นที่ต้องให้โรงงานควักจ่ายเป็นการ เป็นภารกิจส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ซึ่งหากต้องให้โรงงานเป็นผู้จ่าย สอง บาท หรือคิดเป็นมูลค่า ห้าพัน ล้านบาทต่อปี ขณะที่ยอดขายน้ำตาลรวมปีละ สองแสน ล้านบาท โรงงานได้ส่วนแบ่ง หกหมื่น ล้าน เมื่อต้องจ่ายเงินอุดหนุนอีกคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งยอดขายที่โรงงานได้รับ เมื่อเทียบกับราคาขายในประเทศ ซึ่งก็ไม่ได้มีส่วนแบ่งกำไรอะไรมากมาย วันนี้หากส่งน้ำตาลข้ามชายแดนไปขายได้ก็ได้กำไรเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เมื่อเทียบกับราคาที่ให้ขายภายในประเทศ ผู้ขายจะขาดทุนกำไรถ้ายังใช้ให้ชดเชยไปอีกโรงงานก็เหมือนโดนสองเด้งนั่นเอง ขณะนี้ต้นทุนประกอบการของทุกธุรกิจเพิ่มขึ้นทั้งค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าขนส่งทำให้ราคาสินค้าหลายประเภทปรับเพิ่มขึ้นขณะที่การปรับขึ้นราคาน้ำตาลกลับไม่เป็นผลประโยชน์ของผู้ผลิตฝ่ายเดียวนั่นเองครับถึงแม้ว่าการจะขึ้นราคาน้ำตาลในประเทศเป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาทยังถูกกว่าราคาน้ำตาลตลาดโลกที่ ยี่สิบเจ็ด บาททำให้ผู้ผลิตภายใน อุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องในประเทศยังขาด ต้นทุนน้ำตาลประเทศเพื่อนบ้านด้วยซ้ำแล้วมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องช่วยอุ้มราคาน้ำตาลในประเทศถึงขนาดนี้นั่นเองรวมทั้งต่อไปยิ่งราคาน้ำตาลในประเทศราคาถูกยิ่งส่งเสริมให้เกิดการบริโภคในประเทศเพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน สองจุดห้า ล้านตันอาจจะเพิ่มเป็น สาม ล้านตันอยากให้มองหาทางแก้ปัญหาที่แก้ที่เดียวจบมากกว่านี้นั่นเองครับมาดูที่พาณิชย์ได้โยนสน.บริหารน้ำตาลให้ดีนายวัฒนศักดิ์ เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่าปัญหาขาดแคลนน้ำตาลหลังขึ้นราคาคาดว่าเป็นภาวะที่เกิดขึ้นช่วงแรกแต่อีกไม่นานน้ำตาลจะไม่ขาดตลาดซึ่งได้หารือกับสน.ให้ดูผลผลิตน้ำตาลที่ออกสู่ท้องตลาดไม่ให้กระจุกตัวเกินไปและถ้าบริหารจัดการได้ดีจะทำให้น้ำตาลทรายไม่ขาดตลาดเพราะไทยผลิตได้ปีละ สิบ ล้านตันโดยส่งออก แปด ล้านตันบริโภคภายในประเทศเพียง สอง ล้านตันเท่านั้นเองครับสำหรับการขออนุญาตส่งออกขณะนี้ไม่ได้ ไม่ได้ควบคุมการส่งออกน้ำตาลโดยคณะกรรมการกลางว่าด้วยสินค้าราคาและบริการแล้วแต่ก็ให้กลับไปใช้กลไกเดิมที่ประกาศให้น้ำตาลเป็นสินค้าควบคุมคือผู้ที่ส่งออกน้ำตาลตั้งแต่หนึ่งตันขึ้นไปให้อนุญาตจากสน.เหมือนเดิมนั่นเองครับ